สวัสดีครับทุกๆคนนะครับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอพิเศษนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนช่อง iPor นะครับตอนนี้ช่อง iPor มีคนติดตามแล้ว สี่ร้อย Subscribe นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่ให้การสนับสนุนช่อง iPor มาโดยตลอดนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณนะครับผมนะครับก็ได้ทำคลิปพิเศษขึ้นมานะครับนั่นก็คือวิดีโอสอนวิธีการทำ whiteboard animation จากโปรแกรม videoscribe นั่นเองนะครับเพื่อนๆหลายคนนะครับอาจจะสงสัยว่าโปรแกรม videoscribe เนี่ยคือโปรแกรมอะไรนะครับโปรแกรม videoscribe นะครับเป็นโปรแกรมทำวิดีโอเป็นการวาดรูปบนไวท์บอร์ดนะครับซึ่งข้อดีของโปรแกรมนี้คืออะไรหนึ่งคือโปรแกรมอันนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยมีวิดีโอโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องออกหน้ากล้องเราใช้แค่คอนเทนต์ของเราคือเรามีแค่คอนเทนต์แล้วก็ใช้แค่เสียงของเราที่เหลือให้โปรแกรมจัดการเองเลยนะครับมันจะมีรูปมือเนี่ยคอยวาดวาดให้เรานะครับสำหรับเพื่อนๆบางคนนะครับที่อยากมีคอนเทนต์เป็นของตัวเองแต่ว่าไม่อยากออกหน้ากล้องโปรแกรมนี้ผมเชื่อว่าสามารถช่วยเพื่อนๆได้แน่นอนนะครับผมก็เลยทำวิดีโอนี้เพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง iPor มาโดยตลอดนะครับเอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ